พามาดูการทำเตาปิ้งย่างจากกระทะล้อรถเก่านะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว โดยเริ่มต้นเลยเราจะเอากระทะล้อนะครับ ตัวนี้มาตัดนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นช่องในการใส่ถ่านใส่ฟืน แล้วก็เป็นช่องลมด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะตัดเหล็กขนาด หนึ่ง นิ้ว เชื่อมเข้าไปทั้งหมด สาม ขานะครับ โดยแต่ละขาก็จะวางให้เท่ากันนะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ทั้ง สาม อันเลย มันจะสามารถวางณพื้นที่ได้อย่างมั่นคงนะครับ จากนั้นเราก็จะดัดเหล็กนะครับ เพื่อใช้เป็นมือจับบริเวณด้านข้างนะครับ ของตัวเตาของเรานะครับ ใช้เหล็กขนาด สอง หุ่นนะครับ ดัดให้เป็นวงกลมตามขนาดของล้อ แล้วมีการเชื่อมเหล็ก สอง หุ่นเนี่ยเข้าไปเพื่อใช้เป็นตะแกรงใส่ตัวหูจับนะครับ ด้านข้างเข้าไปด้วย สอง ข้างเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นตะแกรงพร้อมกับเตาออกมาแล้ว สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ ตรงนี้เราต้องมีการลบในส่วนของสนิมคราบต่างๆนะครับ ที่ติดอยู่ที่เหล็กไม่ว่าจะเป็นตัวตะแกรงรวมถึงตัวกระทะ ล้อรถนะครับ เขาจะมีการเคลือบสีต่างๆมานะครับ ตรงนี้เราต้องพยายามขัดออกให้หมดนะครับ ให้ไปเจอกับ เนื้อเหล็กจริงๆเท่านั้นนะครับ เอาสีทั้งด้านนอกและด้านในออกนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ โดยเตาตัวนี้ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิ้งย่างต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ดี ไอ วาย เนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ